ช่วยอธิบายศูนย์ภาหะคืออะไรคะศูนย์ภาหะก็คือเรือนกระดุมพระครับเป็นเรือนที่2ต่อจากเรือนตนุนะมีหน้าที่เอาไว้สำหรับวิเคราะห์ว่าคุณเนี่ยควรที่จะหารายได้ช่องทางไหนนั่นเองต่างจากเรือนกัมมะกัมมะเนี่ยจะเป็นอาชีพที่คุณจะต้องไปสมัครงานนะฮะแล้วก็ทำเป็นประจำแต่ถ้าเกิดเป็นเรือนกระดุมพระเนี่ยหมายถึงธุรกิจส่วนตัวของคุณทรัพย์สินส่วนตัวของคุณการถือทองคำการถือที่ดินบิตคอยอะไรก็ว่าไปแต่ว่ามันจะสามารถดูได้ว่าคุณควรจะทำธุรกิจอะไรได้ด้วยนะยกตัวอย่างพระอาทิตย์ถ้าพระอาทิตย์เป็นศูนย์พาหะในเรือนการเงินคุณสามารถทำธุรกิจเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ได้เกี่ยวกับแว่นตาเกี่ยวกับกระจกเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเปิดร้านทองก็ได้เช่นกันหรือว่าคุณจะ P2P Bitcoin บนโบรกเกอร์ต่างๆอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดเป็นพระจันทร์ล่ะก็เกี่ยวกับน้ำนะเปิดร้านขายกาแฟเปิดร้านนวดเปิดอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับงานบริการต่างๆนะเป็นงานบริการขั้นสูงเช่นทัวร์การท่องเที่ยวนะอันนี้ก็คือพระจันทร์แต่ถ้าในกระดุมพระไม่มีดาวอะไรเลยล่ะอันนี้คุณก็ต้องดูว่าเจ้าเรือนกระดุมพระคืออะไรยกตัวอย่างเจ้าเรือนกระดุมพระคือพระศุกร์ของคนเกิดลัคนากันไปกุมอยู่ในเรือนลาภะซึ่งในเรือนลาภะเนี่ยเจ้าเรือนคือราศีกรกฎเลข2คือพระจันทร์คุณนะครับมีพระศุกร์เป็นราชาโชคในเรือนนั้นเท่ากับว่าคุณน่ะสามารถที่จะหาเงินหารายได้ได้ง่ายได้เยอะแล้วหลายช่องทางประกอบกับพระศุกร์นั้นอยู่กับพระจันทร์คุณก็ต้องเอาทั้ง2อย่างมาวิเคราะห์ร่วมกันหมดเลยเช่นคุณสามารถเปิดร้านขายกาแฟได้เปิดร้านน้ำได้เปิดร้านขนมได้เบเกอรี่ได้นะนำซ้ำพระศุกร์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยคุณก็สามารถเปิดอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสถาบันทางด้านการเงินเช่นมีสำนักงานบัญชีของตัวเองนะหรือว่าเป็นที่ปรึกษาด้านภาษีหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับด้านของประกันชีวิตนะฮะแล้วก็พระศุกร์ในความหมายอื่นๆกับพระจันทร์ในความหมายอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็จะมีข้อสังเกตอีกหลายเรื่องนะอย่างเช่นเป็นดาวอสิติธาตุนะยกตัวอย่างมีพระอาทิตย์กับพระเสาร์อยู่ในเรือนกระดุมพระซึ่งเป็นศูนย์พาหะอันนี้ก็ชัดเจนเลยว่าคุณอาจจะเป็นวิศวะเกี่ยวกับไฟฟ้าก็ได้นะหรือเลข2กับเลข7อยู่คู่กันก็อาจจะเกี่ยวกับวิศวะเกี่ยวกับประปาซึ่งมันจะมีหลากหลายรูปแบบเลยแต่ว่า keyword หลักของมันก็คือต้องเป็นงานอิสระต้องเป็นที่ปรึกษาต้องเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอ่ะไม่ได้ถูกใครบังคับให้ต้องทำไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่เรือนกัมมะแต่เป็นกระดุมพระเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลักการในการทายกับทรัพย์สินต่างๆด้วยนะว่าคุณควรจะลงทุนในหุ้นแบบไหนอสังหาริมทรัพย์ยังไงแล้วก็สินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ที่สวนกระแสเงินสดเนี่ยถ้ามีดาวอะไรเด่นๆอยู่ในนั้นก็สามารถเอามาทายร่วมกันได้หมดเลยอันนี้คือความหมายของศูนย์พาหะแบบละเอียดครับ